สวัสดีค่ะ เราจะมาอัปเดตนะคะคะน้าที่เราปลูกไปนะคะ เป็นการปลูกคะน้าแบบง่ายๆค่ะ ปลูกในแปลงเล็กๆนะคะ ก่อนที่จะปลูกคะน้านะคะ ต้องหมักดินก่อนค่ะ หมัก1เดือนนะคะ ด้วยอินทรีย์วัตถุสูงค่ะ เช่นมูลวัวนะคะ ใบก้ามปูค่ะ หมักให้ดินนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ มีอินทรีย์วัตถุสูงค่ะ หลังการปลูกนะคะ เพียงแค่รดน้ำค่ะ เราก็จะได้คะน้านะคะ ไปรับประทานแล้วก็นำไปปรุงอาหารค่ะ หลังจากที่ปลูกนะคะ 13 วันค่ะ ต้นเริ่มโตแล้วนะคะ มีใบจริงขึ้นเยอะแล้วค่ะ ระยะห่างระหว่างต้นนะคะ จะอยู่ประมาณ 5-10 เซนติเมตรค่ะ ถ้ามีวัชพืชขึ้นนะคะ เราก็ถอนวัชพืชค่ะ รดน้ำทุกวันตอนเช้านะคะ หลังปลูก 23 วันค่ะ โตขึ้นมากเลยนะคะ ต้นเริ่มโตแล้วค่ะ ฝนตกนะคะ คะน้าก็จะสดชื่นค่ะ พืชผักนะคะจะชอบน้ำฝนมากๆเลยค่ะ ใบสวยมากๆเลยนะคะ คะน้านะคะนำไปทำอาหารได้หลายเมนูเลยนะคะ หลังปลูก 26 วันค่ะ หลังปลูก 31 วันค่ะ คะน้าพร้อมตัดไปรับประทานแล้วนะคะ ต้นโตมากๆเลยค่ะ อายุวันนะคะ นับจากวันเพาะนะคะ จนถึงเก็บเกี่ยวค่ะ จะอยู่ที่ 54 วันนะคะ ปลูกผักทานเองนะคะ อร่อยแล้วก็สุขภาพดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ